สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาในหัวข้อ เลิกทำ3สิ่งนี้แล้วคุณจะคิดบวกได้ง่าย เลิกทำ3สิ่งเนี้ย แล้วเพื่อนๆจะคิดบวกได้ง่ายมากเลย อย่างคลิปที่แล้วแล้วมาเนี่ยที่ครูริชชี่เคยพูดถึงเรื่องการคิดดีคิดบวกเนี่ย หรือโพสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นถึงความสำคัญของการคิดดีคิดบวกเพราะอะไรเพราะว่า คิดดีคิดบวกเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราอะมองเห็นทางออก มองเห็นทางออกมันเหมือนกับการใช้จินตนาการอย่างหนึ่งเหมือนกันไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการเนี่ยสามารถพาเราไปทุกหนทุกแห่งเลยนะใช่ไหมแต่การคิดแบบทั่วๆไปคิดแบบตรรกะก็คือจุด A ไปจุด B จบมันเป็นจ็อบไงแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดแบบจินตนาการก็คือเต็มที่เลยเพื่อนๆเรานึกถึงสมัยเราเด็กๆเราจินตนาการเราเล่นของเล่นอ่ะเรามีของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่งหรืออะไรเนี่ยอย่างสมมติถ้าเรามีรถเด็กเล่นอยู่คันนึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะจินตนาการหูเล่นมาได้ทั้งวันเลยนะโหแบบไปนู่นไปนี่รถบินรถเหาะรถอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพื่อนๆลองนึกถึงเด็กๆที่เรามีความสุขกับการจินตนาการในการเล่นของเล่นของเราโหสนุกมากเลย นั่นแหละก็คือการใช้จินตนาการเนี่ยมันสามารถที่จะพาเราไปทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นก็เลยบอกว่าการคิดดีคิดบวกเนี่ยมันก็เป็น ความคิดแบบหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นทางออกใช่ไหมไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็ มองเห็นทางออกด้วยมันไปต่อได้การคิดดีคิดบวกเพื่อนๆจะไม่ง่ายคือมันมีประโยชน์คือมันทำให้เราไปต่อในชีวิตได้ไม่ว่ามันจะมีปัญหาการท้าทายอะไรเข้ามาขอให้เราคิดดีคิดบวกเข้าไว้ใช้จินตนาการ คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ขอพูดถึงคำคมของไอน์สไตน์อีกอันหนึ่งนะที่มันมีประโยชน์มากก็เลยมาบอกเพื่อนๆก็คือว่าเขาบอกว่าการที่คุณจะแก้ปัญหาใดๆได้เนี่ยคุณจะต้อง ยกระดับความคิดของคุณเนี่ยให้มันอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือตอนที่คุณสร้างปัญหานั้นขึ้นมาคุณถึงจะคิดออก เข้าใจไหม การที่เราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้เนี่ยเราจะต้องยกระดับความคิดของเราเนี่ยหรือยก up level ตัวตนของเราเนี่ยให้ พูดง่ายคือให้เป็นเหมือนอีกคนหนึ่งที่อยู่เหนือกว่าแล้วมองลงมาเห็นปัญหา แล้วเราจะเห็นทางออกก็คือ เราต้องใช้จินตนาการในการช่วยที่จะทำให้เรา ไม่จมจ่อมอยู่กับปัญหาแล้วก็คิดในระดับที่มันเหนือกว่าปัญหาดังนั้นเราก็จะเห็นทางออกว่าอ๋อมันจะต้องทำยังไง อันนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจสมัยแรกๆที่ครูริชชี่ไปเจอคำคมอันนี้ของไอน์สไตน์ก็ยังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เนี่ยบวกกับประสบการณ์เราเองแล้วโห มันถูกต้องเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้พูดถึงตรงนี้มากมายแต่แค่จะเน้นย้ำว่าการคิดดีคิดบวกเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมองเห็นทางออกแล้วก็ไปต่อได้ การคิดดีคิดบวกทำให้เรามองเห็นทางออกและไปต่อได้เพื่อนๆจำแค่นี้นี่คือแค่นี้ก็สำคัญมากแล้วนะ สำหรับการที่เราจะต้องมาคิดดีคิดบวกถูกไหม ทีนี้จะบอกว่าเลิกทำ3สิ่งนี้แล้วทำให้เราคิดดีคิดบวกได้ง่ายคืออะไร สิ่งที่1คือ เลิกดูข่าว เลิกไปเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องไปสนใจข่าวเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ถูกไหมข่าวชาวบ้านข่าวดาราข่าวดราม่าข่าวการเมืองอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็น คือครูริชชี่จะบอกว่าการที่เราดูข่าวกับการที่เราไม่ดูข่าวเนี่ย อย่างไหนมีประโยชน์กว่า ขอตอบฟันธงเลยนะจากประสบการณ์ การเลิกดูข่าวเนี่ย มีประโยชน์กับตัวเรามากที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่หัวเรา เราจะได้ไม่ต้องเอาความคิดเห็นการทะเลาะเบาะแว้งการดราม่าเรื่องราวของคนอื่นที่แย่ๆเนี่ยมาใส่หัวเรา เพราะอะไร เพื่อนๆครูริชชี่เขาบอกว่า เราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ย ข้อมูลในสมองของเราเนี่ยมีความสำคัญมาก ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับจิตใจ ถ้าสมองเราเนี่ย มันเหมือนเราต้องกินอาหารใช่ไหมถ้าสมองเราได้รับข้อมูลที่มันเป็นเรื่องข่าวอะข่าวก็รู้มันมีข่าวดีอยู่แค่ ถึง 0.0001% ไหมสรุปก็คือข่าวเนี่ยร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมเรื่องฆาตกรรมเรื่องนู่นนี่เรื่องอะไรเงี้ย เราไม่ควรจะเอาข่าวพวกนั้นเนี่ยก็คือเรื่องลบๆเนี่ยเอามาใส่สมองเรา ถูกไหมถ้าเราดูข่าวบ่อยๆเสพข่าวบ่อยๆเสพดราม่าอะไรบ่อยๆเนี่ยสมองเราก็จะมีเต็มไปด้วยข้อมูลแบบนั้นอะเวลาที่ เราจะคิดอะไรขึ้นมาที่มันดีๆสิ่งดีงามเนี่ยถามว่ามันจะคิดได้ง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายถูกไหมเพราะว่าสมองก็ต้องไปควานหาข้อมูลในสมองอะ สมองอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเรื่องดีๆในสมองเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ เพราะมันไม่แปลกเลยถ้าเกิดว่าใครที่ดูข่าวทั้งวันอย่างเงี้ย มันยากที่จะคิดบวกได้ถูกไหมเพราะว่าข้อมูลในสมองมันไม่มีเรื่องบวกอะมันมีแต่เรื่องลบไงเพื่อนๆลองนึกถึงภาพของถ้าเรา มีกระป๋องหรือตะกร้าใบหนึ่งเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีแต่เรื่องร้ายๆเนี่ยแล้วเราใส่ลงไปทุกวันเนี่ยใส่ทุกวันพับกระดาษใส่ทุกวันใส่ลงไปทุกวันมันก็เต็มใช่ไหมพอเต็มปุ๊บ สมมุติเราบอกว่าเราลองหา มันจะมีเรื่องดีๆสักเรื่องไหมนะแล้วก็ หยิบขึ้นมาเราจะเจอแต่เรื่องอะไรก็เจอแต่เรื่องที่เขียนว่ามันเป็นข่าวลบข่าวฆาตกรรมข่าวนู่นนี่อะไรเงี้ยเรื่องดราม่ามันจะเจอเรื่องดีๆมันก็ไม่เจอถูกไหมเหมือนกันสมองเราเนี่ยเราไม่ควรจะเอาข้อมูลลบๆใส่ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลถึงบอกว่าเราควรจะเลิกดูข่าวเพราะว่าข่าวร้อยทั้งร้อยเป็นเรื่องที่ไม่ดี ใช่ไหม แล้ว เพื่อนๆลองคิดว่าทำไมเราต้องไปรู้เรื่องของสมมตินายกนายขอที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ มีปัญหาทะเลาะนู่นทะเลาะนี่อะไรเงี้ยทำไมเราต้องรู้คนต้อง70ล้านคนในประเทศไทยทำไมเราต้องมารู้เรื่องนายกนายขอถูกไหมหรือทำไมข่าวดาราที่มันมีข่าวอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ย ทำไมเราต้องไปรู้เรื่องพวกนี้ เราอย่าไปชี้โพรงให้กระรอกหมายถึงว่าอะไรเราอย่าเอาข้อมูลเนี่ยใส่สมองเพราะสมองมันไม่รู้เรื่องหรอกว่าสิ่งที่เราเอาใส่เข้ามาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีถูกไหมมันก็รับหมดแหละแล้วถึงเวลามันจะมีผลกับตัวเองเพราะมันเป็นหัวสมองของเราเองอะถูกไหมเวลาที่เราจะคิดอะไรเนี่ย ที่จะทำอะไรที่มันดีมีประโยชน์กับตัวเราเนี่ยมันก็จะมีแต่ข้อมูลที่แบบ ไม่ดีอะซึ่งมันเหมือนกับว่าอ่ะมันเป็นการที่เราจะใช้หัวสมองของเราอย่างไม่มีประสิทธิภาพอะดังนั้นก็เลยข้อหนึ่งคือเลิกดูข่าวเนี่ยทิ้งไปเลยข่าวเนี่ยโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องดูไม่มีผลครูริชี่เลิกดูข่าวมา ได้ตั้งกี่ปีละเกือบจะ10 ปีละซึ่งโอเคมากเลยนะซึ่งเรารู้สึกสมองเคลียร์ปลอดโปร่งแล้วรู้สึกว่าเราคิดดีคิดบวกได้ง่ายอ่ะมันแทบจะเป็นธรรมชาติของเราเกือบจะ 100% แล้วอ่ะดังนั้นก็เลยขอบอกเพื่อนๆว่า ในเมื่อเรารู้ว่าการคิดดีคิดบวกเนี่ยมันทำให้เราไปต่อได้และเห็นทางออกเนี่ยแล้วก็ควรจะฝึกถูกไหมและการฝึกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเราก็จะต้อง ไม่เอาข้อมูลลบๆเนี่ยใส่สมองเราวิธีการหนึ่งก็คือข้อหนึ่งคือเลิกดูข่าวอ่ะ ข้อสองคือเลิกดูละครทีวี เลิกดูละครทีวี เพื่อนๆ ครูริชี่ไม่ได้ดูไม่ได้เปิดทีวี ดูข่าวดูละครอะไรมานานแล้วทีวีเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเรียนรู้พัฒนาตนเองไว้เปิด audio เอาไว้ดูพวก seminar เอาไว้ดูวิดีโอคอร์สออนไลน์ในการพัฒนาตนเองไม่ได้ทีวีที่บ้านครูริชี่ไม่ได้มีไว้ดูทีวีข่าวหรืออะไรครูริชี่ถอดไอ้สัญญาณ อะไรสัญญาณทีวีอ่ะ ออก ไม่ใช้เลย อ่ะก็จะบอกว่า ละครทีวีเนี่ยเพื่อนๆ ครูริชี่ไม่ได้ดูมานานแล้วใช่ไหม แล้วช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย มีโอกาสที่เราเมื่อไม่นานเนี่ยเรามีโอกาสที่ว่าเราต้องไปช่วยดูแลแม่ที่บ้านไงที่อีกบ้านหลังหนึ่งแล้ว คนสูงอายุอะนะอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดทีวีแช่ทั้งวันถูกไหมโอ้โห ครูริชี่ก็คือก็เอางานไปนั่งทำด้วยนะแล้วก็แบบเขาก็เปิดไปใช่ไหมแล้วก็ คือคนสูงอายุก็คือต้องเปิดเสียงดังใช่ไหม มันก็จะมีแต่ข่าวใช่ไหมข่าวหรือก็ละครที่มันจะแบบว่า เรื่องแต่งอะเพื่อนๆโอเคมันเป็นเรื่องแต่งอะเพื่อนๆอย่าไปคิดว่าละครทีวีมันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องแต่งของความคิดของคนเขียนบทอะเพราะฉะนั้นมันจะเขียนยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันร้ายอะมันร้ายแล้วคือเพราะอะไรเพราะว่าเขาขายโฆษณาขายสปอนเซอร์ได้ไงเพราะว่าธรรมชาติของคนในเมืองเนี่ยหรือ คนปัจจุบันแทบจะ หลายสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย สนใจเรื่องของชาวบ้าน เรื่องของชาวบ้านอันนี้ครูริชี่พูดในฐานะธรรมชาติของคนที่เรายังอาจจะยังไม่รู้ผลเสียของมันไงก็คือใช้ชีวิตไปตามปกติอ่ะอย่างแม่ครูริชี่ก็คือเขาก็ ตามประสาคนที่มีอายุอยู่ที่บ้านก็คือต้องเปิดข่าวเป็นเพื่อนใช่ไหมเปิดทีวีเป็นเพื่อนด้วยพูดง่ายๆก็คือก็จะมีแต่ข่าวมีทีวีก็จะใช้รีโมทเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คือวนอยู่อย่างเงี้ย ครูริชี่ก็คือก็นั่งทำงานก็คือยอมรับว่าเราก็ไม่มีสมาธิในการทำงานนะเพราะว่าเราก็ไม่ชินแล้วว่าเราสมองเราไม่ได้รับ เรื่องพวกเนี้ยแล้วเราก็ไม่อยากจะรับด้วยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็มีความรู้สึกว่า มันก็ ไม่ได้นะแล้วสิ่งที่ทำให้ยิ่งรู้ว่าข่าวสมัยนี้เนี่ยมันรุนแรงมากกว่าสมัยก่อนนะสมัยก่อน ก็คือรุนแรงยังไงรู้ไหมรุนแรงในแง่ที่ว่าพอมันมีข่าว headline อันนึงใช่ไหมไอคนที่พูดข่าวสมัยเนี้ยมันก็จะมามันจะไม่ใช่แค่อ่านข่าวนั่งตัวตรงอ่านข่าวอย่างเดียวมัน จะพูดใช้อารมณ์มันจะแบบใส่ไฟสาดสีเข้าไปทำให้คนที่ตกเป็นข่าวเนี่ยผมแบบว่า ต้องมุดแผ่นดินหนีนะคุณริชี่พูดได้อย่างนั้นเลยจริงๆนะซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีในสังคมบ้านเราที่เห็นอยู่ได้ทั่วๆไปตามช่องข่าวเนี้ย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ครูริชี่มาเรียกร้องว่าให้เลิกดูข่าวทีนี้พูดถึงละครทีวีเหมือนกันพอละครเนี่ยโหตอนเย็นเนี่ยแม่ครูริชี่ก็คือมันจะต้องมีละครเรื่องเนี้ยเวลาช่วงเนี้ย ครูริชี่ก็นั่งดูเขาใช่ไหม ก็รู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันรุนแรงขนาดนี้วะ <laughs> แต่แม่ครูริชี่ก็ดูเฉยๆไงคือเขาชินไงก็คือละครก็คือละครอ่ะเขาก็ชินใช่ไหมแต่เราก็มีความรู้สึกว่าคิดแทนว่าเฮ้ยแล้วเยาวชนของชาติอ่ะ ที่เด็กๆอ่ะที่มันกลับมาจากโรงเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วมานั่งดูละครช่วงเวลาช่วง 6 โมงทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย แล้วมันจะคิดออกไหมเนี่ยว่าไอ้ตัวอย่างของการกระทำแบบว่าทำร้ายกันใช้คำพูดด่าเผ็ดแสบร้อนด่าใส่กันอย่างเงี้ย จิกหัวกันอะไรอย่างเงี้ย เด็กมันจะรู้ไหมว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าเขาเห็นมันอยู่ในละครซึ่งผู้ใหญ่พ่อแม่ก็นั่งดูอยู่อ่ะแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้สอนอะไรเนี่ยไปกันใหญ่เลยนะ ดังนั้นภาพนี่สำคัญมาก ภาพของละครภาพของการทำร้ายความรุนแรงมันจะถูกบันทึกเข้าไปอยู่ในสมองแล้ว มันจะสแตมป์อารมณ์ลงในจิตใต้สำนึกด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คุณริชี่คิดว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สังคมบ้านเราอะ ที่สมัยเนี้ยพอมีอะไรนิดนึงเนี่ยมันจะเกิดการปะทะกันรุนแรงได้ง่ายเลยใช่ไหมเพราะว่าเด็กเด็กมันเติบโตมาจากการที่ดูไอ้ละครดราม่าพวกเนี้ยขึ้นมาแล้วก็มีข่าวใช่ไหม ดังนั้นข้อ2เราบอกว่า เลิกดูละครเลิกดูละครทีวี เลิกไปเลยใช่ไหมข้อ1เลิกดูข่าวข้อ2เลิกดูละครทีวีใช่ไหม ข้อ3ให้ความสำคัญกับอย่าเลิกให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่น เลิกให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่นสมัยนี้เห็นง่ายๆคือใน Facebook คอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจ ใครจะคอมเมนต์เราไม่ดีเนี่ยช่างเขาเพราะมันก็ just a comment แบบความเห็นของเขาเราไปห้ามเขาไม่ได้เราอย่าไปเดือดร้อนสิถูกไหมเราอย่าไปเดือดร้อนกับความคำพูดความเห็นที่ไม่ดีของคนคนนั้นน่ะใช่ไหม ถ้าเกิดเขาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยเราก็ unfriend ไปเลยใช่ไหม delete ทิ้งไปเลยจบเราก็ถือว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเราเองถูกไหมถ้าเกิดใครมาเม้นไม่ดีหรือใช้คำหยาบเนี่ยถ้าเป็นครูริชี่ก็คือ ก็บล็อกหรือ unfriend ไปเลยนะก็ นั่นแหละ มีประสบการณ์บางทีเป็นเพื่อนใน Facebook ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนตัวจริงอะ่ะ นั่นแหละถ้าพูดไม่ดีหรืออะไรเนี่ยเราก็ unfriend บล็อก delete ไปเลยใช่ไหม อ่ะนั่นเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้มันเป็นสิทธิ์ของเราดังนั้นเนี่ย เราอย่าไปให้ความสำคัญของคำพูด ที่วิพากษ์วิจารณ์คำพูดที่ตัดสินเราเขาคือเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของเราเนี่ยอย่างดีใช่ไหม แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ในเรื่องที่ไม่ดีของเราถูกไหมมันไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราก็ บล็อกเข้าไป <laughs> delete comment บล็อกไปหรือ unfriend ไปเลยก็ได้ เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะทำได้เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเราเองให้ดีก่อนถูกไหม แล้วก็อาจจะเป็นคำพูดของคนรอบข้างคำพูดของแม้กระทั่ง คนที่บ้าน แม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นคำพูดที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็แบบ ว่าปฏิเสธในใจใช่ไหมแล้วก็ ทำยังไงแล้วก็อย่าไปสนใจถ้าเป็น คนใกล้ตัวอย่างเงี้ยมันยากที่สุดใช่ไหมถ้าเป็น Facebook มันยัง delete ยังบล็อกอะไรได้ใช่ไหมแต่ถ้าคนใกล้ตัวเนี่ยมันยากสุด ยอมรับว่ายากสุดแล้วทำไงครูริชี่ก็เลยบอกว่าทำใจในแง่ที่ว่าทำใจคิดดีคิดบวกเข้าไว้ว่ายังไงเขาก็พูดไปตามภาษาที่เขาความคิดที่เขามีแหละใช่ไหมเขาก็ คิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นในฐานะที่เขาเป็นคนใกล้ตัวเราหรือเป็นคนญาติพี่น้องครอบครัวหรือเป็นคนเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำด้วยจิตใจที่ ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าคำพูดคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนได้มากเลยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววันหลังต้องมาขยายความเรื่องคำพูดเหมือนกันอ่ะแต่ในที่นี้ครูที่จะพูดถึงว่าเลิกให้ความสำคัญกับคำพูดคำวิจารณ์ของคนอื่น โดยการถ้าเป็นคนใกล้ตัวเนี่ย ก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ใช่ไหมแล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่ฉันแล้วฉันไม่ต้องไปใส่ใจหรอก ความสงบของจิตใจของเราเท่านั้นที่เราควรจะดูแลให้มันดีอยู่เสมอใช่ไหม ดังนั้น เลิก เก็บเอาพูดง่ายๆคือเลิกเก็บเอาความคิดความเห็นคนอื่นมาใส่ใจใช่ไหมงั้นสรุป คลิปนี้ก็คือ เลิกทำ3สิ่งนี้แล้วเราจะคิดดีคิดบวกได้ง่ายขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าคิดดีคิดบวกเนี่ย มันทำให้เราไปต่อได้แล้วเห็นทางออกมันเป็นการฝึกเพราะฉะนั้นถ้าฝึกเนี่ยเราอยากจะฝึกให้คิดดีคิดบวกได้ง่ายคือเลิกทำ3สิ่งนี้คือ1เลิกดูข่าว2เลิกดูละครทีวี3เลิกเก็บเอาความคิดความพูดคำพูดความเห็นคนอื่นมาใส่ใจใช่ไหมแล้วก็คิดดีคิดบวกต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่คิดดีคิดบวกต่อไปไม่สนใจไม่สนใจใช่ไหมแต่เราต้องพยายามเฟ้น สกัดกั้นข้อมูลที่จะเข้าหัวเราอะเอาข้อมูลลบๆเนี่ยอย่าให้มันเข้ามาใช่ไหมแล้วก็คิดดีคิดบวกไป นะโอเคงั้นคลิปนี้ จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อเรื่องอะไรวันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดี